สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็น Headphone นะครับ ของ AVANTREE Audition Pro ก็เป็นแบบบลูทูธนะครับ เวอร์ชัน สี่จุดหนึ่ง ก็อันนี้ได้ฟังมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็เลยมาบอกเล่าให้ฟังนะครับ ก็เสียงก็ใช้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูข้างในดีกว่านะครับ ที่ให้มาก็เป็นใบรับประกันนะครับ อันนี้ก็เป็นคู่มือการใช้ อันนี้ก็เป็นคู่มือแนะนำการใช้นะครับ อันนี้ก็เป็นสาย audio นะครับ หัวท้ายนะครับ ก็โต สามจุดห้า มิล อันนี้ก็เป็นสายชาร์จนะครับ ยู เอส บี ไฟ ห้า โวลต์ กระแสประมาณ หนึ่ง แอมป์นะครับ เดี๋ยว อันนี้ก็เป็นกล่องเก็บใส่นะครับ ก็แข็งแรงนะครับ ตัวหนังนี่นิ่มนะครับ นิ่มมากเลย แล้วก็ถูกเย็บด้วยเชือกนะครับ ตามริมขอบ ก็เป็นดีไซน์ของเขานะครับ นี่นะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ ก็ผมใช้มาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ความรู้สึกส่วนตัวเสียงก็ใช้ได้ครับ ตรงนี้ก็เลื่อนเข้าออกได้ตามขนาดของหัวเรานะครับ เนี่ยฟองน้ำนี่นุ่มมากนะครับเนี่ย อันนี้ก็บิดตัวได้ดีนะครับ ผิวพลาสติกที่ใช้ก็เรียบดี การใช้งานนะครับ ปุ่มสั่งงานต่างๆก็จะอยู่ฝั่งทางด้านซ้ายนะครับ ถ้าเรากดตรงนี้นะครับ ก็คือเปิด หนึ่งถึงสอง วินะครับ ก็จะมีภาษาพูดออกมานะครับ Welcome to AVANTREE นะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าไฟสีน้ำเงินกับสีแดงขึ้นสลับกันไปมานะครับ ก็ จะอยู่ในระหว่างจับคู่นะครับ ก็คือ pairing นะครับ กับอุปกรณ์ที่เราต้องการต่อ อย่างเช่นโทรศัพท์นะครับ เพื่อที่จะฟังเพลง เมื่อต่อได้แล้วเนี่ย ก็จะกลายเป็นไฟสีน้ำเงินนะครับ อันนี้ก็คือปุ่มใช้งานตรงนี้เป็นรูปโทรศัพท์เนี่ยนะครับ แล้วก็ Headphone อันนี้นะครับ ก็เวลามีโทรศัพท์เข้ามานะครับ ในขณะที่เรากำลังฟังเพลงอยู่เนี่ย เราก็สามารถรับสายได้นะครับ ก็จะมีเสียงเรียกของโทรศัพท์เข้ามา เราก็มารับที่ตรงนี้นะครับ เราก็กดรับนะครับ ก็จะตัดเป็นสายรับของโทรศัพท์นะครับ แล้วการเร่งเสียงเนี่ย เราก็จะกดบวกทางด้านนี้นะครับ แล้วก็เร่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็ถ้าเบาเสียงก็ทางด้านนี้นะครับ ลบนะครับถ้าเราจะปิดนะครับ เราก็กด ค้างไว้ประมาณ สามถึงสี่ วินะครับ จนกระทั่งไฟตรงนี้ขึ้นสีแดง เนี่ยนะครับ ก็จะมีเสียงพูด goodbye นะครับ อันนี้ก็คือ ปิดบลูทูธแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นรูเสียบของสาย audio นะครับ ที่โต สามจุดห้า มิลนะครับ ส่วนอันนี้ อันนี้ก็เป็นฝาปิดนะครับ เวลาชาร์จ ตัวนี้จะเป็นแบตลิเธียมนะครับ อันนี้ก็เป็นมีเขามีฝาปิดให้มาด้วยนะครับ ก็เวลาเราชาร์จเสร็จแล้ว ขณะชาร์จก็จะเป็นไฟแดงนะครับ เวลาเมื่อแบตเต็มแล้วเนี่ย ไฟแดงตรงนี้ก็จะดับออกไปนะครับ ก็แสดงหมายความว่าแบตเต็มแล้วนะครับ แล้วตรงนี้เขาก็ให้มามีแบบฝาปิดนะครับ เราก็ชาร์จเสร็จเราก็ปิดเข้าที่เดิมนะครับ ตรงนี้ก็เป็น เอ็น เอฟ ซี นะครับ ก็ ไว้ใช้เวลาเราจะใช้โทรศัพท์มาแล้วก็มาแตะใกล้นี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็น รูไมโครโฟนนะครับ ก็เวลามีสายเข้ามาจากโทรศัพท์ก็ไว้ใช้พูดนะครับ นี่นะครับ การใช้งานกับทีวีนะครับ ถ้าตัวทีวีมี option เป็นบลูทูธเราก็สามารถต่อเข้ากับบลูทูธของทีวีได้เลยนะครับ แต่ถ้ากรณีที่ทีวีไม่มีบลูทูธนะครับ ตัวนี้ก็เราก็ต้องไปหาซื้อตัวอ่า พี วา ทู นะครับ ซึ่งเป็นตัวปล่อยสัญญาณนะครับ สัญญาณเสียงนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เป็น พี วา ทู เราต้องมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้สัญญาณเชื่อมต่อกับ Headphone นะครับ แล้วก็ถึงจะไปดูเข้ากับทีวีได้ตามขั้นตอนเนี่ยนะครับ หนึ่ง สอง สาม เนี่ยนะครับ ตามคู่มือการใช้ของเขานะครับ เราก็ต้องมีตัว พี วา ทู อยู่ หนึ่ง ตัวนะครับ เราก็จะสามารถดูทางทีวีได้โดยที่ไม่ไปรบกวนใครนะครับ ตรง พี วา ทู นี้ ผมยังไม่ได้ซื้อใช้นะครับ ก็ส่วนมากจะฟังเพลงซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ คือการครอบหูของ AVANTREE Audition Pro ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นการครอบหูได้หมดเลยนะครับ จะไม่มีการว่ามาเหลือตรงนี้นิดนึง ปิดไม่มิด ส่วนล่างนิดนึงก็คือฟังแล้วครอบหมดเลย ก็ค่อนข้างเงียบ นะครับ ก็เหลือแต่เพลงเท่านั้นนะครับ ก็ใช้มานานแล้วระยะหนึ่งนะครับ ก็เห็นว่าการใช้ไม่มีปัญหาใดๆ แล้วก็เสียงส่วนตัวที่ชอบและฟังได้นะครับ น้ำหนักเบานะครับ ส่วนชั่วโมงในการเล่นนะครับ ก็ได้สูงสุดถึง สี่สิบ ชั่วโมงนะครับ ก็ถ้าเป็น standby ถ้าเราไม่ได้ใช้เลยเนี่ย standby ไว้อยู่ที่ ยี่สิบ วันนะครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงนะครับ อันนี้เร่งสุดแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนตัวก็คิดว่าใช้ได้นะครับ ตัวนี้ซื้อมาก็อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ต้นปีที่แล้วนะครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ